ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำปืนใหญ่นะครับ ปืนใหญ่มหาปลัยนะครับ รอสักครู่นะครับ มาแล้ว วันนี้ผมก็จะมาสอนทำปืนใหญ่นะครับ นี่หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ ปืนใหญ่ นี่นี่นี่ครับ ผมจะสอนสร้างกันเลย อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คืออย่างนี้นะครับ หนึ่ง redstone สอง redstone torch สาม dispenser อะไรอะไรอะไรนะอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็ถังน้ำ แล้วก็ ที เอ็น ที แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอา stone brick แล้วก็รั้ว แล้วก็แป้นเหยียบ แล้วก็คันโยกนะครับ อ่า เลือก จัดอุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับ
มาตั้งเวลาโทรศัพท์ให้แม่เด้อ
หรือ redstone อืม ที เอ็น ที แล้วก็ อ่า ดูก่อน ถังน้ำ ทำเองก็ยังลืม ดูของมาด้วยเดี๋ยวผมจะให้เครดิตไว้ใต้ล่างคลิป แล้วก็อะไรอีกวะ โอ้ ร้อน คันโยก แล้วก็อะไรอีก อ่า มาแล้วครับ อืม โอเค ให้เรา ต่อบล็อกขึ้นมา ห่างสามบล็อกนะครับ หนึ่ง สอง สาม
เข้าในกลางก็ได้พ่อ เข้าในกลางก็ได้
แล้ววาง
กลางทางซะก่อนน่ะนะ
ดี dispenser วาง เอ๊ะ ดี เออ ถูกแล้ว dispenser วางตรงนี้นะครับ แล้วกดย่อ วางแบบผมเลยนะครับ กดมา
นี่ได้หัวมันจอดหน้าบ้าน
กดมา โอเค แล้วทุบบล็อกนี้ออกเลยนะครับ ก็ขุดลงไป สามช่อง แล้วก็เอารั้ววางกันเลยนะครับ แล้วก็เอาแป้นเหยียบวางบนรั้ว จะเอาแป้นเหยียบสีอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอาสีทอง มันคือทอง มันคือทอง แล้วก็วางไปเลย ต่อลงมาสักเส้นหนึ่ง เอาเจ้าหมูหนี หนี ไม่อย่ามายุ่ง แล้วก็ ไป อย่างนี้นะครับ แล้วมาทำวิธี มาทำแผงคุมไฟเพื่อ ชื่อกับตีน เอา redstone torch วางไว้ ทั้งสองข้างอย่างนี้นะครับ แล้วเอาเอา ใส่เอา redstone วางไว้ข้างบนหนึ่งอัน แล้วก็ ล้อมรอบสามอันอย่างนี้ครับ มันก็จะเป็นวงจร กระพริบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อสายมาสายมาต่อสายมา อ้าวบักบัก ทีไปแล้วครับ แล้วก็เอา ที เอ็น ที ยัดเลยครับ ถ้าเครื่องของใคร ดีนะถ้าเครื่องของใครแรงนะครับ ยัดใส่ไปสัก ร้อยลูกสองร้อยลูกก็ใส่ไปเลยนะครับ ผมเครื่องผมก็ ผมไม่ไม่อยากให้เครื่องมันแหลกครับ เอาใส่นะครับ ยัดไปเลยครับ จะเสียเวลาตอนยัดนี่แหละครับ อืม อ่า โอเคก็ยัดเสร็จแล้ว ให้เรากระโดดขึ้นไป แล้วกดคำก็กดย่อ แล้วต่อมา แล้วก็ต่อต่อต่อ แล้วก็ต่อแบบนี้เลยครับ โอเคครับ ทีนี้รอสักครู่ แหลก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  มันก็จะยิงไปแล้วครับ โอเค มันยิงไปแล้ว ไปแล้ว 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 วิธีจะหยุดสวิตช์นะครับ วิธีจะหยุดวงจร เอาสวิตช์มาปิดหลังข้างหลังไอ้แผงควบคุมนะครับ แล้วกดสับปิดได้เลยครับ นี่ครับ คือหน้าปืนใหญ่ของเรา อ่า มันก็พลังทำลายสูงอยู่ครับ อืมตะลุดมา พลังทำลาย สูงอยู่นะครับ เนี่ย ดู เนี่ยครับ อ่า ใกล้จะค่ำแล้ว ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค